สวัสดีครับ สวัสดีคนที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้วิดีโอนะฮะ อยู่กับผม dj แคปทีมงานแล่มเลยนะครับ นี่นะครับ dj แคปพูดอีสานนี่แหละฮะ ไอที่อัดโปรโมทพูดอีสานเนี่ยนะครับ เอามือนี้อยู่กับผม dj แคปแล่มเลยเนาะมือวันนี้นะฮะ จะมาสอนในเรื่องราวของการทำเพลงนะครับ แนวสามช่าฉิ่งฉับทัวร์นะครับ เมาส์ผมชี้ตรงไหนดูด้วยนะฮะ อย่ามองหน้าจอคอมฮะ ให้ดูเมาส์ผมอย่างเดียวนะฮะ แล้วทีนี้ บางท่านถามนะครับ โอ้โห ไอ้เหี้ยแคปแม่งบ้าไปแล้วนะครับทำเพลงส้นตีนอะไรนะครับ โปรเจกต์ใหญ่แม่งกว่าจะเสร็จนะครับ ไม่นานครับ อย่างโปรเจกต์นี้ผมใช้เวลาทำ2 ชั่วโมงครับ จริงๆ ใช้เวลาทำ2 ชั่วโมง ก็ บางคนถามว่า เอ้ย แนวนี้ทำยากไหม ไม่ยากครับ ท่านบ้ามากๆครับ ชอบแนวนี้ต้องฟังหมอลำครับ หมอลำเล่นสดศรีจันทร์บัวผันดอกคูณมิวสิก ไอ้พวกนี้โซโล่พินแม่งดีมากเลยนะฮะ อย่างไอ้พวกชอบทำแนวนี้ฟังบอดี้สแลมฟังไอ้พวกนั้น ไม่ได้ครับ มึงไปทำล็อกทำ dubstep เถอะนะครับ เสร็จปุ๊บ ถ้าเกิด บางท่านถามว่า เฮ้ย มึงบ้าไปแล้ว เพลงมันโปรเจกต์ใหญ่ขนาดนี้2 ชั่วโมงได้ไง จริงๆครับ ไม่เชื่อถามคนในทีมงานผมได้ครับ ไปสืบถามมาเลยฮะ โอเค แล้วทีนี้บางท่านถามว่าอีกนะครับ สงสัยเยอะจริงๆนะครับ ถามจริงโคตรพ่อโคตรแม่งเคยรู้อะไรไหมนะฮะ มาดูนะครับว่าขั้นแรก เอา ตรงนี้เลย ขั้นแรก ผมทำไง ทำเพลงเนี้ย ขั้นแรกผมทำอะไรบ้าง หนึ่งเลย ดูครับ ดูว่าเพลงที่เราใช้เนี่ย มันคือเพลงอะไรนะครับ อย่างเพลงที่ผมใช้แป๊บนึง เพลงที่ผมใช้เนี่ย เป็นเพลงของจัสตินบีเบอร์ เพลงใหม่เนี่ยนะครับ Booty Build เหี้ยอะไรของมันเนี่ยนะครับ อ่านไม่ออกนะครับ แต่ของผมเป็นเวอร์ชั่น Acapella Cover มันจะมี ผมเอามาทำ ตัดเสียงดนตรีออกจากเสียงคนร้องอีกรอบนึงนะครับ เสียงดนตรีอาจจะไม่ออกหมด อาจจะเหลือเสียงลมท่านสังเกตดูกราฟผมได้นะครับ กราฟที่ผม ดูเมาส์ผมครับ ผมชี้ตรงไหนเนี่ย ดูกราฟตรงหัวเพลงได้ มันจะมีเสียงลมเสียงอะไรอยู่นิดนึงนะครับ มีข้อดีคือมันจะช่วยให้เพลงเราดู สมดุลนะครับ ทำให้เหมือน sound เราดีอะทั้งที่ sound เราเหี้ยสุดๆนะครับ แล้วทีนี้ มาดูนะครับ ขั้นแรกเลย เราได้เพลงมาละ ได้เพลงมาเราเปิดครับ เปิดแล้วเคาะ 1 2 3 4 1 2 3 4 บางท่านเคาะตีกลองเป็นนะครับ บางท่านตีกลองเป็นก็ บางท่านก็เคาะตึบตึบโต๊ะตึบตึบโต๊ะไปอย่างนี้เลยนะครับ บางท่านก็ตึบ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 โต๊ะตึบตึบตึบลองดูครับ หรือว่าไม่จำเป็นต้อง จังหวะเดิมๆตลอดไปนะครับ ไม่จำเป็นต้องเลียนแบบใครด้วยนะฮะ แล้วพอมาถึงหนึ่งครับ เขียน loop เขียน loop เนี่ยดูเมาส์ผมครับ ผมขออนุญาตเปิดตัวนี้ให้ดูนะครับ เขียน loop ไม่จำเป็นต้องอลังการงานสร้างนะครับ มึงเลือกมาเลยครับ ตัวไหนนะครับ เนี่ยฮะ มึงกดดูเลยนะครับ มึงกดดูเลยครับ FL เขาให้อะไรมา มีค่าทางนั้นครับ เสร็จปุ๊บ เสร็จปุ๊บพอเขียนเสร็จนี่ครับผมทำแล้ว นี่ครับรูปจะออกมาประมาณนี้ พอผมเอามาใส่เสียงฉาบเสียงเหี้ยอะไรนะครับฟังดูครับ เชิบเชิบเชิบ ประมาณนี้นะครับโอเคแล้วทีนี้บางท่านสงสัยนะครับมึงเดิน ท่อนดนตรีโซโล่เนี่ยไอ้ตรงเนี้ย มึงเดินได้ไงนะฮะเนี่ยครับ เนี่ยนะครับมึงเดินได้ไงนะฮะ ไม่ต้องสงสัยอีกเหมือนเดิมนะครับ มึงคิดออกมาเหอะเดินยังไงอย่างเดินคีย์แรกคีย์แรกเสร็จ พอมึงเดินห้องแรกเสร็จ ห้องแรกมาคีย์ไหน แล้วห้องที่สองมึงจะเอาคีย์ไหนต่อเพื่อให้มันดูสมดุลดู balance กันที่สุดนะครับไม่ต้องคิดมากครับ ขอให้มันจบคีย์สุดท้ายแล้วขึ้นเสียงเพลงให้มันเข้ากับเพลงก็พอนะครับคีย์แรกไม่ต้องไปห่วงมันนะฮะ เสร็จปุ๊บ มาดูครับ จะเป็นพิณนะครับ พิณเนี่ยอย่างว่านะฮะอย่าพูดดังอันนี้เรื่องมันจบไปแล้วนะครับดีกันแล้วเราดีกันแล้วนะฮะ พิณเนี่ยจะเป็น ตอนนั้นมีคนบอกเยอะเลยนะฮะเป็น 30-40 คนบอกว่าผมทำไม่ดีหรือเปล่าไอ้เหี้ย มึงไม่ได้ทำเองหรอกมั้งประมาณนี้ผมเปิดให้ดูครับนี่ฮะ เองไม่เองก็ดูเอานะครับนี่ครับเองไม่เองนะฮะติ๊กให้ดูเลยนะฮะ โอเค ทีนี้ มาดู เหลืออะไรครับ แซก ทำเป็ดนะฮะทำเป็ด นี่ครับ ทำเป็ดเนี่ยจะช่วยให้เพลงไม่เงียบนะฮะดูให้เหมือนแบบคนกำลังเต้นแบบเป่าแป๊ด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 นะฮะก็ว่ากันไปนะครับแล้วแต่ใครจะจินตนาการนะครับ ก็เหมือนกับชักว่าวนั่นแหละครับจินตนาการภาพออกมาดีเพลงก็ออกมาดีเหมือนชักว่าวนั่นแหละ นะฮะแล้วทีนี้ไอ้ตัวนี้ก็เป็น เขาเรียกกีตาร์เสริมอีกหนึ่งตัวเสียงจะเหมือนคล้ายๆพิณครับแต่ตัวนี้จะเดินคีย์คล้ายๆเบสคีย์เดียวกับเบสเลยนะฮะ แล้วก็จะมาดู อันนี้ก็เป็นเกานะครับกีตาร์เกาเสริม เหมือนกันนะครับแต่เป็นเกาของลูกทุ่งนะครับ นี่ครับ อันตัวนี้จะเดินทับกันสังเกตดูตรงนี้ครับจะทับกันตลอดนะครับ กูไปกดที่อะไรนะครับ นี่นะฮะ ก็ โอเคไหมนะครับแล้วมาดูเบส สำหรับเบสเนี่ย ผม ไม่ใช้เบสในโปรแกรมครับผมใช้เบสเป็นปลั๊กอินเสริม มันจะทำให้เสียงเราดูโอเคกว่านะครับ เนี่ยครับ อย่างสูงมันก็สูงไปเลยครับต่ำก็ต่ำเสียงสูงจะมีเสียงเบสแทรกอยู่ด้วยลองสังเกตดูครับจะมีตือตือตือแทรก เวลาไปเปิดตามเครื่องเสียงนะครับพลังจะไม่มีหมดไม่มีหยุดเลยนะครับ ไม่มีตกนะฮะ แล้วก็เหลืออะไรอีกครับ ใครอยากรู้อะไรอีกเลย เอาแม่งแค่นี้แหละเนาะโอเคเดี๋ยวไปฟังเพลงกันเลยนะครับ โอเคพูดมาก เอาเป็นว่าเว้าไลใหญ่ห่างก็แล้วกันนะครับแล้วมาฟังเพลงกันเลยเนาะ <laughs> เอามาฟังเพลงกันเลยนะครับ ขออภัยฮะ one two three four
Show you off. Tonight I wanna show you off. Hey, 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 what you got? A billion could never bought. Hey, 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 we gonna party like it's 30-12 tonight. I wanna show you all the finer things in life. So just forget about the world, we're young tonight. I'm coming for ya, I'm coming for ya. 'Cause all I need is a beauty and a beat who can make my life complete. It's all about you when the music makes you move. Baby, do it like you do. Body rock, yeah, I can feel your body rock. Hey, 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 take a bow. You on the hottest ticket now. Oh yeah, we gonna party like it's 30-12 tonight. I wanna show you all the finer things in life. So just forget about the world, we're young tonight. I'm coming for ya, I'm coming for ya. 'Cause all I need is a beauty and a beat who can make my life complete. It's all about you when the music makes you move. Baby, do it like you do. Beauty and the beat, beautiful confessions on the breeze.
ขอเสริมนิดนึงนะครับ บางท่านบอกว่า เอ้ยพี่ ผมขอโปรเจกต์ขอปลั๊กอินอะไรหน่อยได้ไหม ผมไม่ให้หรอกนะครับ ขอชื่อ ถ้ารู้จักจริงๆผมให้นะครับ เอาเป็นว่าใครอยากได้ต้องตีสนิทก่อนนะฮะ แล้วขอเสริมอีกเรื่องนึงก็คือ บางคนเนี่ยมาขอปลั๊กอินนะครับ แล้วทีนี้ ผมจะขอดูเพลงก่อน เอาเพลงน้องมาฟังก่อน หรือเอาเพลงพี่ถ้าพี่อยากได้ของผม พี่เอาเพลงมาฟัง ถ้าเพลงคุณนะครับ ถ้าเพลงของท่านเนี่ย เดินเบส ผมจะดูตอนเดินเบส เดินเมโลดี้ด้วยนะครับ ถ้าเมโลดี้ธรรมดาธรรมดากับเบส เดินเพี้ยนแม้กระทั่งคีย์เดียวเนี่ยนะครับ ผมไม่ให้ ถ้าเดินไม่เพี้ยนเลย ผมให้ ทำไมผมไม่ให้ ไม่ใช่ผมหวงนะครับ คือผมอยากให้กลับไปฝึกฝนใหม่ อย่างผมเดินอย่างเงี้ย อย่างพิณอย่างเงี้ยครับ ผมเล่นเพี้ยนนะจบเลยนะครับ เบสคีย์เดียวยังเพี้ยน แล้วถ้ามาเดินพิณน่ะ มันจะเดินได้ไหมนะครับ ผมไม่ได้ว่านะครับ ก็คือว่าให้กลับไปฝึกฝนตัวเองใหม่นะครับ โอเค ก็คือโชคดีกันทุกคนครับ ใครอยากได้ก็ ทำเพลงได้ดี ผมให้เต็มที่ สวัสดีครับ